ถ้าสมมติผมทุบบล็อกไปอย่างนี้เรื่อยๆ เอ้า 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 อะไรกันครับเนี่ย โอเคครับทุกคนก็สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องโนบิตะคุงนะ แต่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับทุกคน โอเคทุกคนวันนี้เราทำรายการวันนี้เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดกันใหม่ครับทุกคน แต่วันนี้เราจะมาในโลกที่ว่ามันมีแค่บล็อกบล็อกเดียว แล้วผมจะต้องเล่น เอาชีวิตรอดในโลกที่มีแค่ บล็อกนี้บล็อกเดียว แล้วผมจะเล่นยังไงเนี่ย โอเคว่าแต่มันเล่นยังไงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ทุบบล็อก โอเคครับทุกคน น่าจะต้องเริ่มจากการทุบบล็อกตรงนี้นะ <laughs> พูดเหมือนไม่เคยเล่นเลยเนาะ โอเคครับเจอกล่องนะ โอเควันนี้ก็จะมาเล่นเอาชีวิตรอดในรูปแบบของผมแล้วกันเนาะ เพราะว่า ผมรู้สึกว่าการทำ100วันมันไม่ใช่ตัวตนของผมอะ ผมรู้สึกว่าผมชอบเล่นอะไรพวกนี้มากกว่าแบบ ยังไงอะ <laughs> คือเล่นแบบ ไม่ต้องกดดันตัวเองอะไรกันแล้วแบบผมไปเล่น100วันใช่ไหมผมรู้สึกว่าผมกดดันตัวเองมากเกินไปแล้วมันทำให้ผมหมดสนุกแล้วก็รู้สึกว่าผมเล่นเกมไม่สนุกแล้วทำให้ผู้ชมเบื่อไปด้วยอะไรประมาณนั้น ว่าแต่ ถ้าสมมุติผมทุบบล็อกไปอย่างนี้เรื่อยๆ เอ้า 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 อะไรกันครับเนี่ย เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น งงแป๊บ เดี๋ยวนะ ทำไมเมื่อกี้ บล็อกมันอันนั้นไม่ทันหรอ โอเคครับทุกคน อันนี้มันจะเป็นแบบ ตายของไม่ตกนะ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเกมเขาจะถูกเซตมาอย่างนั้นเนาะ แต่ผมก็จะพยายามไม่ตายแล้วกันนะครับทุกคน อันนั้นไม่นับแล้วกันนะ ก็คือ เฮ้ย เอาน้องวัวไปแล้ว โอเค เราต้องรีบทำการขยายพื้นที่ อย่างเร่งด่วน ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  โอเค ก็สำหรับคนที่อยากเล่นแบบนี้เนาะ ผมเคยทำคลิปสอนโหลดแล้วนะ มันโหลดได้ที่ Play Store นะครับทุกคน เป็นอะไรที่แบบ ง่ายมากเลยนะสำหรับวิธีการโหลดเนาะ ก็อยากให้ลองเปิดใจกับ แบบพวกนี้ดู อาจจะสนุกก็ได้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มันต้องสนุกแสะ มันต้องสนุกอยู่แล้วล่ะ โอเคเราก็ได้ไม้มา เดี๋ยวนะ ผมรวน ผมไม่รู้ผมจะทำอะไรก่อนอะไรหลังดี โอเค ทำอะไรไม่รู้ ทำ crafting table มาก่อน แล้วก็ทำเป็น block slab ครับ โอเค หลังจากนั้นเราจะเอา block slab มาวางแบบนี้เนาะ ปึ๊บ อันนี้ถามว่าผมเอา block slab มาวางทำไมก็คือ จะได้รู้ไงว่า เฮ้ย ตรงเนี้ยมันเป็นบล็อกที่ว่า ผมต้องทำการทุบตรงนี้นะ ก็คือผมจะได้ไม่งงนั่นเองนะ เฮ้ย น้องไก่ ไก่กุ๊ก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 ไก่ไปนู่นแล้ว ไป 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 ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง <laughs> เกี่ยวอะไรกัน โอเค ขอทำการฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับมาในตอนที่ว่า มันมีสิ่งที่น่าสนใจเนาะ โอเค ตอนนี้มีน้องหมูมาแล้ว น้องหมู น้องหมู น้องหมูโอ๊ตโอ๊ต น้องหมู น้องหมู เดี๋ยวนะ โอเค ปึ๊บ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ผมขอทำการ เดี๋ยวขอบล็อกดินอีกบล็อกหนึ่ง บล็อก บล็อก ถ้าบล็อก บล็อก บล็อกนี่หมานะ โอเค ก็คือตรงเนี้ยผมต้องการให้หญ้ามันแพร่มาฝั่งนี้ได้เนาะ ก็เลยยังไง <laughs> ช่างมันเถอะ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอฟาร์มก่อนแล้วกันเนาะ โอเคทุกคน ตอนนี้ได้ น้องวัวมาหนึ่งตัว ขยับไป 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 โอเค เรียบร้อย การทุบต่อไป ทุบ ไม่มีอะไร มีแค่ทุบกับทุบ ทุบ ทุบ แล้วก็ทุบ ทุบ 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 เฮ้ย เขากดผิด เกือบแล้ว เกือบแล้วเมื่อกี้ กดปุ่มผิด โอเค ว้าว เจอไก่อีกแล้ว ปึ๊บ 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 แต่ว่าอันนี้เหมือนจะไม่เหมือนกับอันที่ว่าผมเคยเล่นเลยนะทุกคน เพราะว่ารู้สึกว่า ไม่รู้สิ อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะ เพราะว่าผมโหลดคนละตัวมานะ เฮ้ย เจอวัวแดง วัวแดงแพงแพงในเซเว่น <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกันเลย โอเค เอาวัวไป ไปสิ นี่เราจะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรเนี่ย เอาชีวิตรอด EP 1 ทะเลาะกับวัว โอเคช่างมัน โอเค ในนี้มีอะไรมีพวก ของที่ก็ค่อนข้างจำเป็นอยู่ โอเคเอาของเก็บหน่อยแล้วกัน ของเก็บของเก็บไปก่อน อะไรพอเก็บไปได้เก็บไปก่อนเนาะ โอเคครับ เราต้องทำอุปกรณ์ละ ทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า ทำ shovel ขวาน แล้วก็ pickaxe ครับ คือต้องทำ3อย่างนี้นะ แต่ว่า เชิญทุกคนทุกท่านไปฝั่งโน้นได้ไหม ไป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  รู้สึกเกะกะเราเหลือเกิน ตกใจหมด แล้วมันก็มีโอกาสที่ว่า creeper จะออกมาด้วยนะทุกคน เล่นเล่นก็ ระวังกันด้วยแล้วกันเนาะ โอเคทุกคน ก็เมื่อเราขุดมาจะเจอกับบล็อกนี้นะ ห้ามใช้ขวานหรือใช้ shovel ขุดให้ใช้ pickaxe ขุดเท่านั้นนะ เพราะว่ามันคือ bone block นั่นเองนะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้เนาะ เผื่อแบบ อยากเล่นเหมือนผมแล้วก็โหลดไปเล่นแล้วก็ไม่รู้นะว่าเฮ้ยมันคือบล็อกอะไรอ่ะพี่ทำไมมันขุดไม่ได้อะไรประมาณนั้น โอเค ฟาร์มกันต่อไป ถึงแม้ว่าจะมีสิ่งมีชีวิตมากวนใจเราก็เถอะ ก่อนตอนนี้ผมเจอกับกล่องอะไรสักอย่างนะ น่าจะเป็นกล่องโบนัสหรือเปล่า ทำการขุดมามี น้ำให้ผมถังนึงนะ แล้วก็มีขนมปังมาเพียบเลย ตอนนี้ก็ฝนตกเนาะในเกม ไม่รู้ว่า เสียงผมกับเสียงเกมเสียงใครจะดังกว่ากันนะ เฮ้ยเดี๋ยวได้ pickaxe มาใช้ฟรีหนึ่งอันนี้นะ เฮ้ยเรามีดินอยู่ในนี้ เราขยายเกาะหน่อยดีกว่า สิ่งมีชีวิตเราเยอะเกินไปแล้วนะเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พยายามอย่าขยายแบบ ใหญ่เวอร์นะทุกคน เดี๋ยว monster จะเกิดเอานะ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้แปะไฟอะไรเลย เดี๋ยวนะปึ๊บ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  ผมไม่เข้าใจอย่างหนึ่งเวลาทำไม เวลาเล่นวันบล็อกแล้วก็สิ่งมีชีวิตมันชอบมาอยู่ตรงนี้จังเลยเนี่ย นี่เนี่ยพาไข่ โอเค ฟาร์มกันต่อไป โอเค เจอน้องแกะ2ตัวแล้ว แต่ว่า ก็เหมือนเดิม ตามหลักของผมคือผมจะไม่ทำให้น้องตายนะ เพราะว่าเราเป็นคนดี เราจะไม่ทำให้น้องตาย แต่ตอนนี้ฝนมันตกนะในเกมเนี่ย เฮ้ย 3ตัว ไม่ดีกว่า เราจะไม่ทำอย่างนั้น ยะยะยะ โห น้องไก่ไปซะละ เนี่ยมันเป็นอะไรอะทุกคน สิ่งมีชีวิตมันชอบเดินมาอยู่ตรงเนี้ย ซึ่งผมไม่เข้าใจเอาซะเลยเนี่ย โอเค สิ่งมีชีวิต เอ้ย ฮะ 4ตัวแล้วนะ 4ตัวแล้ว เราจะทำยังไงกับมันดี พูดถึงเรา ช่างมันเถอะ เฮ้ย ไปนะ โอเค ผมควรจะเลิกทำอันนี้ได้ละ ผมควรจะมาทำอย่างอื่น โดยการขยายเกาะ ปึ๊บ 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 ทำที่ว่าเป็นที่สำหรับสิ่งมีชีวิตสักหน่อยละกัน เดี๋ยวนะ ขอขยายเกาะมาทางนี้แล้วกัน แต่ว่ามันก็จะมืดอีกอะ ผมกลัวอย่างเดียวนะ กลัวความมืดเนี่ยแหละ เอาไงดี เอาไงดี เดี๋ยวนะ แต่ไม่น่ามีปัญหาหรอกมั้ง เราก็รีบข้ามเฟสนี้ไปให้มันเร็วๆก็น่าจะเพียงพอต่อชีวิตแล้วมั้ง ไม่รู้สิ ถ้าเจอม็อบจริงๆก็ค่อยสู้แล้วกัน <laughs> พูดง่ายจังเลย ปึ๊บ ตรงนี้จริงๆตรงนี้ผมก็ควรจะต่อบล็อกดินมาจากนู่นนะ ตรงนี้มันจะได้มีแบบพื้นที่สีเขียวสักนิดนึง โอเคดินผมหมดแล้วอ่ะ แต่สิ่งมีชีวิตมันเยอะเกินไปนะตอนนี้ เอาอันนี้ออกมาหน่อย แล้วก็ทำเป็นอันนี้ เพื่อพาสิ่งมีชีวิตออกจากตรงนี้นะ เฮ้ย ยะ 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 ไม่ได้ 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 ทางเดินมันเล็กไปอย่างนั้นเหรอ ใช่ ทางเดินมันน่าจะเล็กไปสำหรับสิ่งมีชีวิต ทั้งหลายแหล่นะ โอเค ทำทางเดินให้ใหญ่ๆหน่อยละกัน โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ต้องทำการเนรเทศสิ่งมีชีวิต อ๋อ ไม่ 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 แกะผมไปหมดแล้ว ไม่นะวัว ไม่นะวัว โอเค โอ้โห เสียดายอ่ะ เสียดายแกะ2ตัว ตรงนี้เราทำการ ทำการสังหารโหดไปสักก็ดี แบบ เอาไว้แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ มันอยู่ตรงนั้นแหละทุกคน สิ่งมีชีวิตเราต้องการแค่นั้นแหละ เดี๋ยวเราค่อยมา นี่แน่ เกะกะ เราค่อยขยายพันธุ์ที่หลังได้ โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็ทำการขุดมาจนว่า จะผ่านเฟสที่1แล้วนะ จะเข้าสู่เฟสที่2ละ ก็คือวันนี้ เราก็จะเล่นกันไปเรื่อยๆครับทุกคน ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะมีความยาวเท่าไหร่นะ แต่ก็ ไม่รู้ <laughs> ช่างมันเถอะ โอเค เฟสที่2จะเป็นในส่วนของอะไรผมก็ ไม่รู้นะ เพราะว่าอันนี้รู้สึกว่าจะไม่เหมือนกับอันที่ผมเคยเล่นนะทุกคน เนี่ยมันเป็นอะไรอ่ะ เอ้ย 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 <laughs> นั่นตัวอะไร นี่แหละสิ่งที่ผมกลัว ไอ้นั่นมันตัวอะไรตัวเขียวๆอ่ะ ไม่อะดันมันมาสิ ม็อบมันเริ่มเกิด เพราะว่า มันมืดนั่นเองนะทุกคน โอเค เริ่มเจอหินละ เจอหินแล้วเราก็น่าจะเจอถ่านแล้วนะ โอเค ได้ ไม่ creeper ไม่อย่าทำอย่างนั้นสิ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว โอเค ผมยังไม่ได้ craft อย่างนั้นหรอ ปึ๊บ โอเค ใช้ที่ขุดหินแทนที่ขุดไม้เลย จะได้ขุดเร็วๆนั่นเองนะ พอนี้น่าจะเป็นในเฟสของที่ว่าเป็น หินแล้วนะทุกคน จะเจอหินเยอะกว่าดินแล้วนะ แต่ก็ยังมีโอกาสเจอดินอยู่นะ เจอเหล็กแล้ว เราจะได้นอนเพื่อข้ามวันกันสักทีนะทุกคน โอเค เราก็ต้องสะสม cobblestone ก่อนนะ ปึ๊บ โอ๊ย ไม่ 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 โอ้โห เกือบตก โคตรแรง ตีโคตรแรง อย่างเจ็บเลยทุกคนเมื่อกี้ โอ้ย ซอมบี้ โอ้โห สปอนกัน ลืมหลับลืมหลับเลย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวนะ เริ่มอาการไม่ดีแล้วทุกคน เดี๋ยวนะ ขอฟาร์มสักนิดนึงก็คือ เดี๋ยวในแถวนี้เราอาจจะ <laughs> ตกใจก้อนขุด เราก็คือผมอยากจะนอนก่อนนะ ก่อนจะปิด อันนี้เนาะ ก่อนจะปิด EP นี้ผมก็อยากจะ นอนให้มันได้ก่อนนะ โอเค ได้ทอดมา8อัน ปึ๊บ อันนี้ไม่ต้องสงสัยนะทุกคน ผมไปเปลี่ยน texture มานะ ฟันขามัน ฟันขามัน อย่าให้มันเห็น โดยเฉพาะไอ้ตัวนี้ ตัวนี้อย่าให้มันเห็น ตัวนี้อย่าให้มันเห็นเด็ดขาด ไม่งั้นเดี๋ยว บ้านบึ้ม โอเค เรียบร้อย เรียบร้อย มันมีกี่ตัว ฟบ โอ้โห มันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวทุกคน มับ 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 creeper มีทั้ง3ตัวเนี่ย เฮ้ย อย่านะ creeper ไม่เอานะ ไม่เอานะ creeper นะ ไม่เอานะ creeper ไม่เอานะ creeper ก็มาสิครับ ก็มาสิครับ ใจหายใจคว่ำหมด โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ ทำ เดี๋ยวนะ โอ้ เห็นไม่พอ ต้องการเห็นอีกนิดนึง แต่ไม่เอา ไม่เอาม็อบได้ไหม ไม่เอาตัวอะไรน่ากลัวน่ากลัวได้ไหม ขอหินหน่อย โอเค เจอหินละ ปึ๊บ ขอหินหน่อย ขอหินหน่อย โอเค ทุกคนได้แล้ว ทำการทำ furnace ทำ furnace มา เดี๋ยวนะ ผมควรจะ ขอเหล็กสัก2ก้อนก่อนละกันเนาะ โอเค รู้สึกผมเริ่มหิวแล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยว ผมมีกล่องเก็บของอยู่ใช่ไหม เอา กดปุ่มผิด เอ้า ตีหมูเฉยเลย นี่ไง เรามีกล่องเก็บของอยู่ เราก็จะมาฝากไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ทุกคนชั่วคราวเนาะ เดี๋ยวว่างๆเรามาจัดของแล้วกัน หรืออาจจะไม่จัดนะทุกคน เอาไว้ก่อนชั่วคราวเนาะ ขอทำการเก็บของก่อนแล้วกัน เดี๋ยวใน EP ต่อไปเราค่อยเอาออกมาเนาะ โอเค ได้มาละ ไม้ไม่มีไม้ ต้องการไม้ ปึ๊บ ทำเตียง ต้องใช้ไม้สีเดียวกันงั้นเหรอ บ้าละ <laughs> ยังไม่ได้ทำเชียร์เลย ยังไม่ได้ตัดขนแกะเลย จะทำเตียงซะละ ไม่เอาตัวนี้แล้วกัน รู้สึกว่าฝั่งนี้ผมจะมีแกะอยู่เปล่า ไม่นะ แกะผมตกโลกอีกละ แกะน้ำตาลแล้วกัน โห ได้มา2อัน โอเค แจ่มแมว เกี่ยวอะไรกับแมวเลยเนี่ย โอเค ได้เตียงมาแล้ว สวัสดีครับทุกคน โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ คลิปนี้ก็น่าจะได้เวลาสมควรแล้วแหละ ผมขอกล่าวปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยแล้วกัน ถ้าชอบซีรีส์นี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทุกคลิปด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับทุกคน โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมนะ บ๊ายบายครับ